คุณหมานมาแล้วคุณหมานเนี่ยวันนี้เล่นอะไรอ่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ห้าห้าห้าหก บ่มีหยังเบิ่งแต่แนวซื้อพี่น้องเอ้ย กดเข้าไปเลยนั่น กดเข้าไป
ไม่ใช่เก้าห้าสอง
ห้าห้าห้าหกก็พอแล้ว รักนะ แต่ไม่กล้าบอก
ได้อีกก็ได้
ยาปวดหาย
เห็นมันมักมะเขือเทศ อันนี้มันคล้ายๆมะเขือเทศไง
แม่
วัยรุ่นบ้านแพงเลยนะ วัยรุ่นบ้านแพง
เงียบเลย ยิงใส่อันนั้นไหนยัง
ฟิลเตอร์
หน้าใสเลย ต้องออกบ่อยๆแล้วนี่ก็
เออยูทูบ
ใส่กินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องไปเห็น
พอดีไปสั่งกับข้าวเองอยู่หันเดี๋ยวมากิน
ถ้าอยากหน้าใสเข้าเข้ามาลบไปเข้ามาเข้ามาเลย มาค่ะมากินข้าว
กินมาแล้วจ้ะ
ซุปมะเขือ
เอาเลยจ้ะสอน
ว่าเราอยาก
ดีแล้วดีแล้วเอาเลยเกียงเอาเลย เอาเลยเกียงเอาเลยถึงแล้ว ถึงแล้วเกียงถึงแล้วนาทีมึงถึงแล้ว
วันนี้เต้า
เป็นเก้าตัว
เอาโป่งโป๊ะบ้านเท่าอ่ะ
บ่แมน
โป่งโป๊ะ
มัก
นะ จะยึด
เออ
โป่งโป๊ะ
แต่บ้านเรามันหน่วยหน่อย
แมนแมนเขาคือพันครับ
มักอีหยังวะ
เอิ้นมาก็เขา
เออ
อันเดียวกัน
แมนบ้านเฮาน่ะแมน มากองข่าวบ้านน้อยไหมอยู่บ้านมันน้อยมากกว่านี้
บอกเขา เขาเป็นเป็นเกษตรดีเขาไปดัดแปลงพันธุ์
แมนแต่บ้านเฮามันน้อยน้อยไหม
อยู่น้ำตรงหน้า
เออ
เออเดี๋ยวมาไปของเขาเลยโป่งโป๊ะ โป่งโป๊ะ
แล้วมันก็คืออะไรกระติบเขาอีดีเลยล่ะ
มันจะออกเปรี้ยวๆมักกับเจ้าถึงเลยไปหน่อย มันออกเปรี้ยวๆหวาน
มันเฮือนก็มะเขือเทศอีกแม่
ๆบ่เอินบ่ บ่ กินอะไร สีดีอย่างนี้
มาอะไรมาพัน
ซิมเบิง
พร้อม
เจ็ดฟุตเหรอ
แต่ว่ามันขึ้นห่างหมดเลยเนาะ
อ่านตัวเน็ตก็คือมีอยู่แม่ทายลงไป
โครงการหลวง
ทายให้อี Google มันถามอี Google มันน่ะ
อยู่ภาคเหนือนี่
อ่า
ถ่ายรูปอี Google มันหุ่นสิหูจักเลย
ยังโครงการยัง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
พอซื้อแม่จีรดาบอกยัง
ถ่ายรูปสิ
โครงการหลวง
เออก็แบบนี่ดีเรื่องนั้นน่ะนะขังไม่นะเออ เอาเป็นหน่วยเอาหน่วยมา
เอามาให้สอบกลุ่ม
ว่าแมนมันมันคือลูกอะไรหะนะ
สอบกลุ่มซิ
เออ อันดี ทงเทงทงเทงฝรั่ง
ว่ามันเกิดหลายชื่อ
ไม่ภาษาไทยยังไง ภาษาไทยเขาไงมักทงเทง แมนอยู่ภาษาอังกฤษนะ แต่บ้านเฮาบักทงเทงหั่นล่ะ
ดูส่งเนี่ย
รสชาติเปรี้ยวอมหวานมีกลิ่นหอมเฉพาะตัววิตามินเอ
เอา
เห็นน้องหรือยัง
เอาแล้วไปไหนอะ
ไปทำงานก่อนไปทำงานเดี๋ยวผมมา
อ๋อโอเค
ดูดิ
รถเมย์ก็มีนะคะ พี่โบกได้เลย
ดูน่ะ ใช่แม่
อ๋อ
ไปหาไปหาแม่หน่อยไป
โอ้
ฝากแม่หน่อยไว้
ไม่เดิน
กำลังตั้งใจ
โอ้ฝนบ่ตกแน่นอนมื้อนี้
เดินให้นอน
จะได้กับฝนบ่ตกมื้อนี้บ่ YouTube บ่เหยียบดิน YouTube เหยียบดินมื้อนี้ฝนจะได้กับบ่ตก
ไปหาพี่อุ๋งอิงดีกว่าหาพี่อุ๋ง
เมื่อกี้นั่งบริษัทรองเท้านั่งแล้วมันยาง
บ่นางบ่ลงดินเลยนะ
บอก
นางบ่ลงดินเลยนะนางไม่เหยียบดินเลยนะ
บอก
พ่อแม่ยังไม่เคยเหยียบดินไม่เหยียบดิน
ชุดเกินแหม
น่ารักจังเลยไม่หน่อยจัด
แม่หน่อย
พ่อนนท์นั่นแหละ
จากคนละคนโลด
ไม่ได้เรียก
เอามาเป็นเบาหวาน
สร้างกันเนาะ
เอามาเป็นเบาหวาน
อันอันที่ถามนี่คือเจ้าของนั่นเป็นบอเรียกลูกหลังหานซากันอยู่ไหม
ก็ฝากว่าแบบ
เดี๋ยวก่อนเด็กหน่อยก็ต้องตั้งใจ
จัดคนละคนนะพี่
พี่ยังไปซื้อกระเป๋าเลยพี่
เอาไว้นานลานเดี๋ยวเซตเอาดอก
อย่างเดียวเอง
บ่ฮ้อนล่ะ ระวังฮ้อนกับฝนขอย่านฝนมากกว่าฮ้อนเดี๋ยวนี้ มันบ่มีหยังวังแรงนี่ก้อนบางใหญ่หนึ่งแหมแล่นคุกเกือบบ่ทันโอ้ยพี่จีไปไหนแล้ววะ
มือนี่ก็จะเล่นเร็วเนาะก็จะไม่มีเวลาอีกเห็นยังไม่นอกมือ
โอ้ยมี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 เยอะแยะ
นะ
มีเยอะแยะ
มาดิมาดิ
เยอะแยะเร็วกะยา มีขาสำคัญสำคัญนั่นล่ะ
แม่นะ
ประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งนี่แหละไม่เกินนี่เลย
สี่ทุ่ม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกุลพล Official นะคะ มาแล้วแมวล่ามาแล้ว นี่เดี๋ยวนี้ หน้าหนาวหุ่นกับอีสานยังไปอยู่ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้าไป
แม่แป๋วกำลังเฮ็ดซุปมะเขือกินบ่
บ่
ซุปมะเขือซุปมะเขือให้อาน้องนุชครับยมนีจะกิน
มะเขือ บ่เอามาสอมาละติ
ยังกำลังออกมา
โอ้ยค่ะ
อยากกิน อยากเพิ่นวะ
มันอยากกิน
อืม อยากนะ
สอแล้วมันอยากแต่แม่บ่
เลยไปอีก
ตลาดสาม
แต่สังห่วงยับไปหน่อยหนึงนี่ไหม
แม่นแม่นยับไปสองสามโลนี่ล่ะ
เออ
แม่มามาหันยับไปประมาณนั้น
ตลาด
ตอนแรกไปตลาดสิไปนั่งพอ
สามห่วงแล้วก็ไปนิคม ยับขึ้นไปฮะนะอย่างละสามโลขึ้นไปนี่ก็สามโลขึ้นไปนี่ก็สี่สามโลกว่าก็ไปตลาดนิคม
ใช่ แม่เห็นปั๊บแม่จำได้เลยปั๊บโอ้แม่ว่าคงน้ำเครื่องแข็งนี่ตัวปีนั้นตัวนี้มองนี้ซั่นดอก
ปีหกสามอยู่ว่าปีนั้น
เออปีหกสามนั่นแหละเพราะสองสามปี
ยี่สิบยี่สิบเจ็ดอีหยังหกสามนี่ล่ะ มันดีดอันเดือดเตือนของความข่อยมาขึ้นมาไหม
เพราะว่าแบบมันมาตอนนั้น
ปีหกสามเนาะ
แม่จะว่าว่าป้าโอ้น้ำท่วมแข้งพอดี
เมื่อวานซุปหมักหมี่มื้อนี้ซุปมะเขือโอ้ยเนี่ยแต่กูกินน้ำบ่ได้จักอย่างอาหารฝรั่งเขาบ่กินอยู่แล้วแหม
ค่ะ
ว่า
ที่คัน
ว่าเรื่องซุปนี่แซ่บส่ำใดก็บ่กิน
แม่คือมากินได้ว่าซุป
ท้อง
หน่อไม้ซุปบักเขือ
ท้องท้องแหม
ซุปหน่อไม้ซุปบักเขือจังซี่แม่มักกิน
ว่าใส่สายยาวอันนี้มันก็ยังบ่ถึงอยู่โอ้ยถ่ายผู้สาวก่อนสาวเขาขอเงินแหน่ยายขอเงินแหน่ขายข้าวได้หลายนั่นโอ้ยไปขายข้าวเอาออกมาให้เบิดแต่ได้เหล้านั่น
ไปใส่เอา
โอ้ยพ่อแม่เขาบอกว่าลูกเอ้ยอันยังวะเราบ่ได้บอกหาเก็บแม่หาอยู่หากิน เออ อีพ่อกับอีแม่เขาบอกหาอยู่หากินนั่นล่ะเด้อเราว่าเราบ่ได้หาเก็บเราว่า
เพิ่นบ่ได้ว่าหาเก็บหากำสิหาอยู่หากินเด้อ
พ่อบอกหาอยู่หากินนะลูกเด้อกันเลย <laughs> หาอยู่หากินอยู่คู่มือนี่
เพิ่นว่าจังไดล่ะแม่ เพิ่นว่าจังได
มาหมด
เออ